เคยไปนอนโรงแรมที่มีที่นอนใหญ่พิเศษ เคยสงสัยกันไหมคะว่าเขาซื้อที่นอนจากที่ไหนกัน เคยเห็นร้านที่นอนบางร้านเขาก็มีที่นอนขนาดใหญ่พิเศษขายกันนะคะ หรือเราจะสั่งตัดพิเศษก็ได้ แต่แน่นอนว่าราคาเนี่ยสูงตามขนาดที่นอนไปด้วย
รู้ไหมคะ โรงแรมหลายแห่งใช้ที่นอนขนาดมาตรฐาน วางชนกันเพื่อให้ได้ที่นอนขนาดกว้าง แล้วก็ใหญ่ขึ้น เราเองก็สามารถทำที่นอนสำหรับแม่ลูก สำหรับคู่รักที่ต้องการความกว้าง นอนสำหรับครอบครัวใหญ่ที่ต้องการให้สมาชิกนอนร่วมกัน ที่นอนสำหรับผู้ที่รักน้องหมาน้องแมว ต้องการนอนร่วมกันกับน้องหมาน้องแมว
แต่เวลาวางที่นอนมาชนกันเนี่ย แน่นอนว่ามันจะต้องมีร่องระหว่างที่นอน เราก็เพียงแค่ใช้ทีบาร์มาปิดร่องระหว่างที่นอน แล้วก็ใช้ผ้าปูที่นอนที่สั่งตัดขนาดพิเศษ มาปูทับอีกทีนึง เพื่อรั้งที่นอนไม่ให้แยกออกจากกัน เท่านี้ก็ได้ที่นอนที่กว้างใหญ่สบายๆเลยล่ะค่ะ หากใครสนใจสามารถกดสั่งลงตะกร้าได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเตยมาอัปเดตให้ค่ะ